พี่ลองดูคีย์บอร์ด RK สิ คีย์บอร์ด RK มันดีอย่างนี้ คีย์บอร์ด RK มันดีอย่างนั้น พี่ทำไมไม่ลองดูคีย์บอร์ด RK ทำไมไม่ลองเอา RK มารีวิวดู โอ้โห คอมเมนต์เยอะแยะกันไปหมด โอ้โห ผมเอาแบบงงเลย อะไรคือคีย์บอร์ด RK วะ ผมก็ไม่ได้ศึกษาในเรื่องของคีย์บอร์ด custom ด้วยนะครับ จนแบบว่าทุกคนเรียกร้องกันเข้ามาหมดนะครับ จนผมต้องไปหาข้อมูลแล้วก็หาของมารีวิววันนี้ ซึ่งผมได้ลองจับแล้ว ผมได้ลองเล่นแล้ว ผมเข้าใจเลยว่าเพราะอะไรทำไมคนถึงเชียร์คีย์บอร์ด RK กันเยอะมาก วันนี้มีคำตอบครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับคีย์บอร์ด RK นะครับผมก็เป็นตัว Royal ที่เรียกได้ว่าวงการ custom พูดถึงกันเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นวัสดุที่ผมลองจับแล้วพรีเมียมมาก งานเนี่ยสวยงามมากนะครับ และที่สำคัญเลยก็คือราคาครับ ราคาของเขานี่ทำแบบว่าตลาดแตกเลยก็ว่าได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคีย์บอร์ดไร้สาย custom ปุ่มได้ เปลี่ยนปุ่มได้เป็นตัวแบบ hot plug นะครับ ก็คือถอดสวิตช์เปลี่ยนได้ทั้งหมดนะครับ บางตัวเนี่ยเฟรมสามารถถอดออกได้อะไรต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่ามันออกแบบออกมาตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดี แต่ราคาของเขาเนี่ยเริ่มต้นอยู่แค่พันกว่าบาทเท่านั้นพันกว่าบาทในที่นี้ไม่ใช่แบบ1,900นะ1,400 1,300 1,500อะไรประมาณนี้อยู่ใน range ประมาณนี้ มันเลยน่าสนใจมากแล้วก็หลาย ๆ คนพูดถึงกันเยอะมากนะครับซึ่งวันนี้ผมมีหลายตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว RK 68 นะครับ RK 61 RK 100 RK 96 RK 84 แต่เดี๋ยวผมจะมาเจาะลึกพูดคุยในส่วนของตัว RK 96 ตัวนี้กันก่อน มันเป็นตัวเปิดใหม่มาล่าสุดราคา 2,590 บาท ดียังไงมาลองดูกันครับ ก็สำหรับคีย์บอร์ด RK 96 ตัวนี้นะครับผมให้เยยโฉมหน้าตาของเขาก่อนเลยแล้วกัน ซึ่งเป็นคีย์บอร์ดที่ผมมองว่าน่าใช้งานมากๆด้วยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไซส์ที่ดูแบบกำลังดีนะครับ มีการตัดในส่วนของ control zone ตรงกลางออกไปที่มันเป็นในส่วนของโซนปุ่มลูกศรขึ้นลงแล้วก็พวก delete อะไรต่างๆ แต่ว่าลูกศรยังคงอยู่ทำให้คีย์บอร์ดเนี่ยสั้นเข้ามานิดนึงนะครับ คีย์บอร์ดตัวนี้มันเจ๋งตรงที่เขายังมีปุ่มมัลติมีเดียที่แบบผมชอบมาก อันนี้ชอบโดยการส่วนตัวนะครับ ถ้าสมมติผมจะหาซื้อคีย์บอร์ดสักหนึ่งตัวเนี่ย ผมต้องให้มีในส่วนของตัวเรียกว่ามัลติมีเดียที่ไว้ปรับ volume เพิ่มลงเพิ่มลง แล้วก็ตัวสวิตช์ mute เสียง เพราะเนี่ยผมใช้งานบ่อยมากๆนะครับ แล้วก็ในส่วน numpad ตัวนี้ โอ้โห ตัวใหญ่ ใช้งานง่ายนะครับ กดได้ง่ายมากๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านฝั่งนี้ก็จะมีในส่วนของปุ่ม Control F1 ถึง F12 มีครบหมด เรียกว่าปุ่มหลักๆอะไรต่างๆในการใช้งานเนี่ยยังคงครบครันมากๆ Keycap มีการสกรีนภาษาไทยมาให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ตัวภาษาอังกฤษเนี่ยจะเป็นคีย์แบบไฟทะลุ แต่ในส่วนของตัวภาษาไทยเองเนี่ยเขาจะเป็นการสกรีนธรรมดาไม่ได้เป็นแบบไฟทะลุนะครับ อันนี้ก็จะมีข้อแตกต่างกันเล็กน้อย แล้วก็ตัวคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยเขาจะมีนี่ แท่นรองข้อมือนะครับเขาจะมีที่รองข้อมือใส่มาให้ด้วย ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าคีย์บอร์ดที่มันเป็น mechanical เนี่ยจริง ๆ มันจะอยู่สูงทุกตัว ถ้าสมมุติเราไม่มีตัวแท่นรองข้อมือเนี่ยมือเราจะแบบจับและข้อมันจะกระดกสูงมากๆนะครับตัวนี้เขาก็เลยมีมาให้นะครับผมแล้วก็ในส่วนด้านล่างตัวนี้ก็จะมีตัวการสกรีนโลโก้ RK ไว้นะครับผมก็ดูสวยงามมากๆ คือเป็นคีย์บอร์ดที่แบบดูมินิมอลมินิมอลจริง ๆ ในเรื่องของการเชื่อมต่อเนี่ยด้านบนเขาก็จะมีตัวพอร์ต USB Type C นะครับสำหรับการชาร์จแบตเตอรี่ แล้วก็ทำให้มันเป็นแบบ USB Hub ได้ด้วย ซึ่งในกล่องเนี่ยเขาจะมีการแถมสายมาให้นะครับจะเป็นสายแบบ USB Type A to USB Type C ซื้อคีย์บอร์ดสีขาวจะได้สายสีขาว ซื้อคีย์บอร์ดสีดำจะได้สายสีดำแต่พูดอย่างนี้อ้าว มันเป็นคีย์บอร์ดมีสายเหรอ บอกก่อนนะครับ มันคือคีย์บอร์ดไร้สาย แต่การเชื่อมต่อเนี่ยมีทั้งหมด 3 โหมดด้วยกัน โหมดที่ 1 คือการเชื่อมต่อด้วยสายเคเบิลครับ เชื่อมต่อด้วยสายได้ใช้งานพร้อมกับชาร์จแบตเตอรี่ไปในตัวนะครับ การเชื่อมต่อที่ 2 ครับ จะเป็นในส่วนของนี่ wireless ครับ มีตัว receive มาให้นะครับ อันนี้คือการเชื่อมต่อที่ 2 แล้วก็การเชื่อมต่อรูปแบบที่ 3 คือ Bluetooth ครับ คีย์บอร์ดตัวนี้รองรับการเชื่อมต่อ Bluetooth ด้วย ดังนั้น ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ตัว receive ก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะครับ เท่านั้นยังไม่พอคีย์บอร์ดตัวนี้พอผมบอกว่ามันเป็นสาย custom อันนี้คือความเจ๋งเลยนะ เขามีอุปกรณ์สำหรับการถอด keycap มาให้ครับ อันนี้แถมมาให้ภายในกล่องนะครับ คุณสามารถถอดปุ่ม ถอด keycap ตัวนี้ออกมา และถอดสวิตช์นะครับ โดยการเหน็บแล้วก็ดึงนะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถถอดออกมาเปลี่ยนได้ง่ายๆนะครับ ตัวสวิตช์ของเขาเนี่ยจะเป็นของทาง RK นะครับ เป็นสวิตช์ RK โดยเฉพาะเลย นี่ตัวนี้ก็เป็น Red Switch นะครับ ขาไฟเนี่ยก็จะเป็นขาไฟแบบ 2 pin นะครับ ตัวนี้จะเป็นขาไฟแบบ 2 pin แล้วก็มีปุ่มตรงกลางอยู่ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็ใส่ล็อกเอาไว้ต่างๆ ก็เรียกว่าเป็นตัว Mechanical Switch แบบทั่วๆไปแล้วกันก็เนี่ยสามารถถอดเปลี่ยนสามารถอะไรต่างๆ ได้ ซึ่งเท่าที่ผมลองดูนะส่องเข้าไปในงานปริ้นด้านในของเขาเนี่ยดูสวยงามมาก มันเป็นปริ้น PCB สีดำที่เรียกว่างานดูเรียบร้อย ดูเนียนดูแบบพรีเมียมดูมีราคา แต่ตัวนี้ราคาถูกมากนะ อยู่ที่ 2,590 บาท อันนี้ถือว่าถูก แต่ถ้าใครบอกว่า อ้าวไหนพี่บอกว่า RK ราคาถูกราคาดีไง จริง ๆ มันจะมีรุ่นย่อยรุ่นเล็กที่ราคาต่ำกว่านี้มากนะครับ เริ่มต้นอยู่แค่ประมาณ 1,400 1,500 ก็มีแล้วนะครับ คือเป็นสวิตช์เปลี่ยนได้ เป็นในส่วนของตัวถอดออกมา lube ได้อะไรต่างๆ ซึ่ง keycap พวกนี้จริง ๆ มันก็มีขายอย่างตัว RK ตัวนี้เนี่ยผมไปได้ในร้าน Big Penguin นะครับ ร้าน Big Penguin เขาก็จะมีนำเข้าพวกคีย์บอร์ด custom ค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะ RK เนี่ยจะมีเยอะมากนะครับ และก็จะมีในส่วนของตัว keycap เอยในส่วนของอะไหล่สวิตช์อะไรต่างๆ ใครที่แบบว่าเป็นสาย custom เนี่ย อันนี้ผมแนะนำเลยนะเดี๋ยวผมขึ้นภาพตรงนี้ไว้ให้ ชื่อร้านว่า Big Penguin นะครับ ก็จะมีทั้งช่องทาง Facebook Shopee อะไรต่างๆเนี่ยมีขายหมดร้านนี้เลย อันนี้ผมแนะนำเพราะว่าผมไปได้คีย์บอร์ด RK มาจากที่ร้านนี้นะครับ และในกล่องครับตอนนั้นยังไม่พอเมื่อกี้บอกมีสวิตช์ใช่ไหมเขาก็มีอะไหล่มาให้ในกล่องครับ มีสวิตช์แถมมาให้ทั้งหมด 4 ตัวด้วยกัน ถ้าสมมติคุณซื้อเป็น Red Switch เขาก็จะแถมอะไหล่เป็น Red Switch ซื้อเป็น Brown Switch ก็จะแถมเป็น Brown Switch นะครับ อันนี้เป็นเรื่องปกติเลยนะครับ ก็ซื้อตัวไหนแถมตัวนั้น แต่คุณเชื่อไหมครับว่าคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ย ถ้าคุณลองฟังเสียงกดนะครับ คุณจะรู้สึกว่าคีย์บอร์ดตัวนี้แน่นนุ่มละมุนมากๆนะครับ เพราะว่าคีย์บอร์ดตัวนี้ครับเขามีการ mod มาให้เรียบร้อยแล้วครับ โดยเขามีการใส่ในส่วนของตัว EVA foam มาให้นะครับ มีการรองทั้งด้านใต้ด้านบนด้านอะไรต่างๆ มาให้เรียบร้อย เวลาเรากดเนี่ยมันจะไม่เกิดเสียงก้องกังวานครับ คือถ้าสมมติเรายังไม่ได้รองโฟมเวลาเรากดลงไปเนี่ย มันจะเสียงเหมือนแบบมีการกังวานอยู่ในตัวคีย์บอร์ดนะครับ แต่พอเราใส่ตัวรองโฟมเข้าไปปุ๊บ เวลาเรากดเนี่ยคีย์บอร์ดมันจะดูแน่นดูหนึบหนับมากกว่าเดิมนะครับทำให้เวลาแบบ feeling ในการพิมพ์เนี่ย โอ้โห มันดูแบบมันมือ smooth มือมากๆนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคน โดยเฉพาะในส่วนของตัว Space Bar ตัวนี้นะครับ Space Bar เนี่ยก็มีการรองโฟมอะไรต่างๆมาให้ พอเวลากด Space Bar นุ่มมากอะคือแบบ feeling เขานุ่มแบบโคตรนุ่มเลย นุ่มแบบนุ่มนุ่มนะครับ อันนี้นี่แหละ ก็เลยเป็นในส่วนที่มาที่ทำไมหลาย ๆ คนแบบชอบในการ custom คีย์บอร์ดอะไรต่างๆ ก็เรียกว่าเจ๋งมาก แล้วก็คีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ จริง ๆ เขาจะมีซอฟต์แวร์ด้วยนะ สามารถ control ปรับแต่งตั้งค่าอะไรต่างๆ เล่นได้ทั้งหมดทุกตัวมีหมด ซึ่งอันนี้คือเป็นในโมเดล RK96 เดี๋ยวไปลองดูโมเดลอื่นๆกันบ้างนะครับ โมเดลอื่นๆ ก็เรียกว่าจะคล้ายกันแตกต่างกันไซส์ลูกเล่นอะไรต่างๆ มีอะไรต่างๆเนี่ยไปดูกันเลยครับ ก็นี่คือคีย์บอร์ดทั้งหมดที่เหลือนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่จากตัวเล็กสุดไปตัวที่ขยายใหญ่ขึ้นมาแล้วกันนะครับ ตัวเล็กสุดของทาง RK เนี่ยจะเป็นตัว RK61 นะครับ ซึ่งคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ประมาณ 1,590 บาท ราคาวันนี้ที่ผมพูดเนี่ยคือผมเช็คจากหน้าร้านค้าที่เขามีแบบขึ้นเลย อาจจะมีราคาโปรโมชั่น ขึ้นลงไปลองเช็คที่หน้า Shopee อีกรอบหนึ่งนะครับผมก็คีย์บอร์ดตัวนี้เป็นคีย์บอร์ดไซส์เล็กที่สุดนะครับ ไม่มีในส่วนของตัวปุ่ม F1 ถึง F12 นะครับ ไม่มีในส่วนของตัว Arrow นะครับโดนตัดออกไปนะครับ แล้วก็คีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยก็สามารถถอดเปลี่ยนสวิตช์อะไรต่างๆได้ ไฟจะส่องทะลุในส่วนของตัวภาษาอังกฤษและภาษาไทยนะครับ จะเห็นเลยว่ามันสามารถส่องทะลุได้ทั้งหมด แล้วก็ไฟสามารถตั้งค่าเปลี่ยนสีได้ทั้งหมด การเชื่อมต่อเป็นตัว USB Type C นะครับ มีตัว Wireless เช่นเดียวกัน แล้วก็มีตัว Bluetooth นะครับ แล้วก็ในส่วนตัวนี้ก็จะมีสวิตช์เปิดปิดอะไรต่างๆเนี่ยมาให้ค่อนข้างครบทั้งหมดเลย แต่ถ้าใครบอกว่ามันตัวเล็กไปใช้งานไม่ถนัดใช้งานไม่สะดวกนะครับ จริงๆเขาจะมีอีกหนึ่งรุ่นที่ใหญ่แล้วก็สูงขึ้นมาคือตัว RKG68 นะครับคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยเขาจะเพิ่มในส่วนของตัว Arrow ด้านข้างตัวนี้มา Page Up Page Down ปุ่ม Delete อะไรต่างๆเนี่ยมีมาให้ทำให้เวลาเรากดเนี่ยสะดวกมากยิ่งขึ้น ไม่จำเป็นที่ต้องกดปุ่มตัว FN แล้วก็มาค่อย Delete อะไรต่างๆเนี่ยพิมพ์อะไรต่างๆ จะสะดวกแต่ว่าก็จะมีความกว้างเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ทีเด็ดที่ 2 เลยก็คือ ตัวนี้เขามีตัวกรอบนะครับคุณสามารถถอดกรอบเปลี่ยนได้นะ ตัวกรอบตัวนี้คุณเอาไปพ่นทำสีได้มันเป็นแบบพลาสติกนะครับ ซึ่งพลาสติกชิ้นงานค่อนข้างดูดีมาก หรือจะถอดออกทำให้มันเป็นแบบเปื่อยๆอย่างเงี้ยให้มันแบบเอ้ยเห็นแสงไฟที่ดูสวยงามอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถทำได้เพราะว่าเนี่ยพอถอดกรอบออกปุ๊บคุณจะมองเห็นทางด้านข้างสวยงามมากกว่าเดิมนะครับพอใส่กรอบเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่เห็นไฟลอดด้านข้างแล้วนะครับผมนี่ปิดเข้าไปก็จะหน้าตาประมาณนี้ แต่ถ้าคุณบอกว่ามันยังเล็กไปอีกใช้งานไม่ถนัด ผมต้องการมีปุ่ม F1 ถึงปุ่ม F12 ครับพี่ นี่เลยตัว RK84 นี่รอบนี้มาเป็นสีดำบ้าง จริง ๆ มันก็มีสีขาวสีดำขึ้นอยู่กับคุณจะเลือก body เลือก frame นะครับ ตัวนี้สามารถถอดกรอบได้เช่นเดียวกันนี่แต่ว่าด้านในมันจะเป็นแบบสีขาวนะครับ ใส่กรอบเข้าไปถอดกรอบเปลี่ยนทำสีอะไรต่างๆทำได้ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวใหญ่มากยิ่งขึ้น ตัวปุ่ม FN เนี่ยก็ยังคงมีอยู่นะครับ ปุ่มมัลติมีเดียเนี่ยมันจะโดนอยู่ด้านบนแค่นี้แล้วนะครับ ก็ว่าตัวปุ่มเนี่ยมีมาให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง การเชื่อมต่อเป็นตัว USB Type C พร้อมตัว USB Type A อีก 2 ช่องด้วยกันนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็เหมือนเดิมเลย แต่ว่าตัวนี้จะมีกิมมิคนิดนึงตรงที่การปรับขึ้นเนี่ยเขาจะไม่ได้เป็นตัวง้างนะ เขาจะมีการแถมมาให้ภายในตัวกล่องมันจะเป็นแบบแม่เหล็กที่เอาไว้ดูดปุ๊บ แล้วก็วางลงไปด้านล่าง ข้อดีของเขาเลยเนี่ยก็คือจะแข็งแรงมากกว่าเวลาแบบ หรือเผลอหัวร้อนทุบคีย์บอร์ดเนี่ยมันจะไม่มีการหักนะครับ แตกต่างกับตัว RK96 ที่มันเป็นแบบง้างที่ผมง้างให้ดูนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะแข็งแรงทนทานกว่า แต่ก็มีข้อเสียยางตัวนี้บางทีอาจจะทำหายได้นะครับ ก็สำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 2,090 บาท เท่าที่ผมหามาที่เจอมานะครับ แล้วก็จะมีรุ่นใหญ่มาอีก 1 ตัว ตัวนี้จะเป็นตัว RK100 ใช้งานค่อนข้างสะดวกนะครับ เรียกว่าแทบจะเหมือนตัว RK96 นะครับ เป็นคีย์บอร์ด full size นะครับ ตัวนี้ก็จะมีnumpad เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะโดนตัดโซนในส่วนของตัวปุ่ม delete print screen อะไรตรงกลางที่มันอยู่ในส่วนตรงนี้โดนบีบเข้าไปแล้วก็ย้ายไปอยู่ตำแหน่งอื่นนะครับ ตัวคีย์บอร์ดตัวนี้ครับไม่สามารถถอดเฟรมได้นะครับ แต่มีไฟบอกสถานะอะไรต่างๆเนี่ยให้มาค่อนข้างครบ นี่ปุ่ม numpad Num Lock Wi-Fi Bluetooth แบตเตอรี่ชาร์จเข้าหรือเปล่า มีต่างๆมาให้ครบหมด ซึ่งถอดสวิตช์ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็การปรับขึ้นลงเนี่ยเขาจะเป็นแบบขายกอย่างนี้นะครับนี่ ขายกอย่างนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกข้อดีก็คือไม่หาย แต่ข้อเสียก็คือถ้าโดนทุบแรงๆเนี่ยอาจจะหักได้แต่ก็อย่าไปทุบมันเลยนะครับ ใช้ให้มันทนุถนอมสักนิดนึงนะครับ ก็อันเนี้ยเป็นในส่วนของคีย์บอร์ดของทาง RK ใครที่เป็นสาย mod สายตกแต่งคีย์บอร์ดเนี่ยผมว่าน่าจะถูกใจครับ ผมทิ้งลิงก์รายละเอียด description ไว้ให้นะครับ ร้าน Big Penguin แต่ก่อนที่จะจากไปเนี่ยเรามาลองดูในส่วนของตัวซอฟต์แวร์กันก่อนดีกว่าว่าตัวซอฟต์แวร์ RK มันเป็นอย่างไรบ้างไปดูกันครับ ก็มาดูในส่วนซอฟต์แวร์กันบ้างนะครับสำหรับซอฟต์แวร์ของตัว RK เนี่ยเขาก็จะมีการปรับแต่งโปรไฟล์แยกกันได้นะครับ สามารถเซตโปรไฟล์1โปรไฟล์2โปรไฟล์3ได้ทั้งหมด แล้วก็พวกฟังก์ชันคีย์บอร์ดอะไรต่างๆเนี่ยเซตได้แบบอิสระนะครับ แล้วก็อันที่2ครับจะเป็นในเรื่องของตัว macro นะครับ เราสามารถเซตในเรื่องของ macro save record แล้วก็แบ่งให้เป็น list เลือกใช้งาน macro ตัวนั้นๆได้นะครับ ส่วนที่3ครับจะเป็นในเรื่องของ Light Effect อันนี้ก็เป็นการปรับไฟ RGB ของตัวคีย์บอร์ดแบบปกตินะครับ ก็คือจะเอาโหมดไฟสีอะไรต่างๆ ต้องการโหมดแบบไหน สามารถปรับแต่งได้อิสระ แล้วก็สุดท้ายนะครับ อันนี้จะเป็นโหมดที่เรียกว่า New Real Time Light นะครับ ก็หมายความว่าแบบเนี่ยเราต้องการเปิดแค่เฉพาะปุ่มไฟ WASD เปิดปุ่มไฟนู้นไฟนี้ไฟนั้นอะไรต่างๆเนี่ยก็แยกได้อิสระ อันนี้ก็เป็นในส่วนของซอฟต์แวร์ของคีย์บอร์ด RK ซึ่งเหมือนกับซอฟต์แวร์ของคีย์บอร์ดทั่วๆไปเลยครับ ไม่ได้มีความแตกต่างพิเศษแต่อย่างใดครับ ก็อันนี้เดี๋ยวผมจะลองทดสอบการกดเสียงของคีย์บอร์ดนะครับ อันนี้เป็นไมโครโฟน ผมจะลองวางใกล้ๆแล้วลองฟังดูครับ ตัวนี้ก็คือ RK96 นะครับ อย่างที่บอกไปเสียงมันจะนุ่มแน่นนะครับ เพราะว่าเขามีการลองโฟมอะไรต่างๆมาทุกจุดโดยเฉพาะตัว Space Bar นี้ feeling smooth มาก ก็เรียกได้ว่าซอฟต์แวร์เนี่ยก็มีการปรับแต่งพื้นฐานแบบปกติทั่วๆไปตัวคีย์บอร์ด RK เนี่ยผมก็เลยมองว่าเข้าใจแล้วว่าทำไมหลายๆคนเนี่ยพูดหาผมเยอะมาก พี่ต้องหามารีวิว พี่ต้องลอง test ดู พี่ต้องลองจับดู พี่ต้องลองไปหาซื้อดู มันเป็นคีย์บอร์ดที่แบบเหมาะสำหรับคน custom จริงๆครับ อันนี้ผมพูดเลย งานพรีเมียมเต็ม 10 ผมให้ 10 เลยนะครับ ราคานี่คือแบบถูกเกินราคา เปลี่ยนสวิตช์ได้อะไรต่างๆ ได้ อันนี้คือตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดี สวิตช์คุณอาจจะต่อยอดไปเปลี่ยนสวิตช์เป็นสวิตช์อื่น ก็สามารถทำได้นะครับของทาง RK นี้เขาอนุญาตให้เปลี่ยนสวิตช์ได้อยู่แล้ว ก็ลองดูแล้วกัน ส่วนอะไหล่ตกแต่ง keycap เอยอะไรต่างๆ ทุกอย่างมันมีหมด มีขายนะครับ ผมก็แนะนำที่ร้าน Big Penguin ที่ผมซื้อมาเลยแล้วกัน เขาจะมีหลากหลายรุ่นหลากหลายตัวต่างๆเนี่ยให้เลือกซื้อเลือกประกอบก็ตามนี้เลย มีทั้ง Facebook Shopee แล้วก็ Line Official ของเขานะครับ เดี๋ยวผมทิ้งเอาไว้ให้แล้วกันสำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อน ขอขอบคุณทางร้าน Penguin ด้วยนะครับ ที่หาของมาให้ผมเยอะแยะมากมายขนาดนี้ในที่สุดผมก็รู้แล้วว่า เพราะอะไรทำไมคนถึงพูดว่าคีย์บอร์ด RK คือสารตั้งต้นสำหรับการเล่น custom keyboard นะครับ ก็ขอให้ custom ให้สนุก ขอให้สนุกกับการตกแต่งคีย์บอร์ดครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยครับ